ขึ้นสูงสูงลงกระซ่าตกไกลไกลตกไกลไกล ได้หลายๆขอทีมงานฮอนกฮูกตาโต จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
เห็นซ้ำกัน
เมฆไหลแฮง
มาไดเดอร์เนี่ย
เมฆไหลอัดแฮง
ลองดูครับ
ใช่ละ
ไหลนะ ไหลแล้วก็เข้าบัง ไหลมาแล้วก็มาช่องแก้งมาท่าน กำลังสีโยกกำลังสีเบียดนะครับ แล้วก็บังนะครับ ลัดเอาบันลัดเอา ครับมันมาของเกียงนี่เรา นี่เด้อสุมกับไปมองเมฆไหลอยู่นี่เด้อตากล้องนะครับ สุมกับไปมองนี่ตามองเมฆไหลอยู่นี่ พอมันลากควันมาเหนือหันน้อยนึงนั่นตะกี้นะครับ อืมนี่เจ็กสั้นเลยนะ ตากล้องสุมเข้าไปครับ สุมเข้าไป หน้าทางส่องแจ้งแน่อยู่นะ กำลังในร้อยสิบแต้มนะครับตอนนี้ร้อยสิบคะแนน เออมาเบิ่งน้ำกันในเงี้ยมันมืดๆอยู่มันต้องเห็นน้ำกันนะ ออกมาแล้วนะครับช่องกิ่งแก้งเด้อ
กล้อง MickSuriya
ช่องกิ่งแก้งนะครับด้านบนตะวันเห็นไหม อ่า ช่องกิ่งแก้งครับใส่หัวเป็นตัวเบียงควันกันยังติดบางๆครับ นะควันตรวจตรวจด้วยนั่นกำลังในร้อยสามสิบห้านะครับ ออกมาเป็นรูปสีมืดๆเด้อ เพราะว่ามันน่าจะไหลเลยพอสมควรครับ เพราะไกลนะครับเพราะไกล ตาเป้าได้แต่ไปเด้อเบิ่งให้แน่ ตาเป้ากันได้เบิ่งให้น้ำ
รถรถ
เพราะว่ามันเที่ยวบางเที่ยวโพหรือเปล่า นี่อีกบ้านหนึ่งเสยไป เขาบังอีกเสยไป อ่ะนั่นละหลุดออกมาแล้วก็สิมีเท่าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่บังอีกบ่นะครับบางนะครับ
มองผมดำๆนี่ละ
เออ